ศาลฎีกานักการเมืองนะครับได้เลื่อนตรวจพยานคดีทุจริตจัดซื้อรถและก็เรือดับเพลิงนะครับของกรุงเทพมหานครมูลค่า หกพัน ล้านบาทนะครับที่กรณีของนายโภคินพลกุลและพวกถูกกล่าวหานะครับว่าให้ไปเป็นวันที่ สิบแปด กันยายนนี้ครับ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้เลื่อนนัดตรวจพยานหลักฐานและกำหนดวันพิจารณาคดีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เป็นโจทก์ฟ้องนายโภคินพลกุลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายประชามาลีนนท์อดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทย นายวัฒนาเมืองสุขอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พลตำรวจตรีอธิลักษณ์ตันชูเกียรติอดีตผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร บริษัทสไตเออร์เดมเลอร์พุกสเปเชียลฟาร์ซอยจำกัดและนายอภิรักษ์โกศโยธินอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงหก ในฐานความผิดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและการกระทำผิดตามกฎหมายหัวการประมูล จากกรณีการจัดซื้อรถและเรือดับเพลิงพร้อมอุปกรณ์บรรเทาสาธารณภัยตามโครงการพัฒนาระบบบริหารและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครมูลค่ากว่า หกพันแปดร้อย ล้านบาท โดยให้เลื่อนไปเป็นวันที่ สิบแปด กันยายนนี้เนื่องจากองค์คณะผู้พิพากษาไม่ครบองค์ประชุม ทั้งนี้ศาลได้กำหนดให้คู่ความทั้งสองฝ่ายยื่นรายชื่อกำหนดพยานเพื่อกำหนดวันนัดไต่สวนพยานโจทก์และจำเลยต่อไป